ก็อะไรวะ โอ้ไม่มีซี่สั้นเลยอ่ะโอ้
เยอะแล้วแจกแล้วสีอะไรล่ะพี่คุณก็แจก
เท่าไหร่แล้วพี่ยา
แจกแจกแจก 3 3 2 2แล้ว
3
ขาดอีก3ขวด 3 4
โอเคครบครับเอาเท่านี้ต่อครับ
นี่แถวอยู่นี่แถวอยู่นี่
แถวนี้แถวนี้แถวนี้
ขอบคุณนะคะ
คนละถุงนะจ๊ะถุงนะจ๊ะคนละถุงนะจ๊ะคนละถุงนะ
ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครเห็น
ใครเห็นนะ
ไม่มีใครเห็นไม่มีใครเห็น
อย่าเบียดกันจ้าอย่าเบียดกันจ้าอย่าเบียดกันจ้าใจเย็นจ้าใจเย็น
โอ้ยอย่าดัน
อันตรายนะอันตรายอันตรายนะ
หมดพอดีได้ตังค์ยัง เท่าไหร่อ่ะ
5 ชุด
300 บาท
เร็วเร็ว
โอ้ยสับก็ไม่ทันอยู่ สับก็ไม่ทันอยู่300 บาทไปร้านข้าว300 บาท
เปิดทิ้งครับเปิดทิ้งเลย
อ้าวครีมฮอนจะแจกก่อนเนี่ย
อย่านับได้เลยค่ะนับเลยนับเลย40
ของเรารวม20
รวมหมดเลย20
ไปขอสาม
โอ้โหเขากล้องอยู่นี่ พยาอยู่นี่
ไปได้ลงไปโอเค มาจ้ามาจ้า
ขนมครับขนมปังแล้วเข้ามารับขนมปังพี่ยาเลย
มาจ้ามาจ้า กินแล้วรวยจ้าขนมปังพี่ยาจ้า
ขอบคุณป้าตกหินมากนะครับที่เป็นคนแล้วก็ต้นบุญในวันนี้ครับ แต่ป้าแจกแตงโมเข้ามาครับแล้วก็ยาวมาถึงตอนนี้ครับเป็นเวลาสักชั่วโมงแล้วนะเราแจกกันไม่หมดเลยนะ
มาจ้ามาจ้า
ขอบคุณกับป้าตกหินด้วยนะครับ
มาจ้ามาจ้า เอากินแล้วรวยจ้ากินแล้วรวยมาเลยจ้า
หมดแล้ว
กินแล้วรวยจ้ามาเลยจ้ากินแล้วรวย
หมดพอดี หมดพอดีเลย
พูดกับกล้องหน่อยว่าวันนี้เรามาทำ
วันนี้เรา ช่องพี่ยาก็ได้ไป10,000 กว่าบาท10,000 กว่าบาทนะรวมทั้ง FC ทั้งบ้าน FC ที่อยู่โรงงานแล้วก็ตัวพี่ยาเองแล้วก็ เจ๊มด ชาแนลก็ได้ไปเยอะเหมือนกันอันนี้เราไม่ได้นับนะ เงินมากเงินน้อยไม่สำคัญแต่พี่ยาขอบคุณ FC ทั้งช่องพี่เอกแล้วก็ช่องพี่ญาคนรุมนะ เราแข่งกันทำบุญเราแข่งกันทำดี เราจะแข่งกันทำความดี ไม่ผิดมากน้อยไม่สำคัญคนละ100คนละ20 30ขอให้บุญอันเนี้ย
ร่วมบุญ
ขอให้คนที่บริจาคมาวันนี้นะสุขภาพร่างกายแข็งแรงค้าขายดิบขายดีร่ำรวยนะจากใจพี่ญาคนรุมเลยพี่ญารู้สึกดีใจมาก ตรงเนี้ย มันจะเป็นที่ที่แบบว่ามีแต่ผู้ใจบุญเข้ามาอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากขอบคุณทุกคน ขอบคุณ คอแห้งพูดไม่ได้แล้ว bye bye
ไปไป
3 4กี่ขวด
หลัง
580 แล้ว
แถวหลังหน่อยนะคะ
5 4ไม้ 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16พี่ตังถ่ายไว้เลยไปปล่อยเลยทำเป็นคลิปปล่อยยาวเลย17เท่าไหร่18 19 20 21 22 23
เออ
24
แถวอยู่นี่
25 26 27 28 29 30
ให้ผมขวดดิ
31
เอา
32
นะ
33 34 35 36 37
เปิดผมหน่อย ปิดให้ผมหน่อยปิดให้ผมหน่อย
38 39 40 41 42 43 44 คนละขวด 45 46
71นะแม่
เอาขาดแล้วหมดแล้วหมดแล้ว
71นะ71ขวด
แจกไป27ขวดมายืนเร็ว ขาดอีก27ขวดมาเร็วๆพี่ญาจะไปร้านอื่นต่อ ขาดอีก27ขวด300ยืนรอเลยลูกค้าไปเลยไปต่อ ไข่หง500 บาท
ไทยหงไทยหง
เรียกไปไหน
เขา คนติด ต่อคิวเลย
ถุงละ20ถุงละ20จัดมา
ถุงละ20 บาทนะพี่ยา
ใช่
ก็ได้25ถุง
20ถุง
อ๋อ40
40ถุง
40 ถุง
แจกเลย
ได้อ๋อได้20ถุง
ได้20
ได้20ถุง
ได้กี่ถุงถุงละ20 บาท
ก็20
20 ถุง
อ่ะ20ถุง นับด้วยนะหนึ่งอ่ะ
เอาแจก เร็วๆแจกอยู่ไหนวะ
พี่นับด้วยนะ
เมื่อกี้ถุงที่หนึ่งแล้วไม่ใช่หรอ
อ่ะก็นับไปเลยสอง
ไปอ่ะ
ก็เนี่ย
คุณพี่ยาจะส่งไหม ให้พี่ยาก่อนรอแป๊บนึง
พี่ยา
ไม่เป็นไร
ทำใส่ถุงวางทำใส่ถุงวาง
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรแจกเลยพี่ให้พี่นับอย่างเดียวอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงอยู่นี่ไงเฮ้ยไม่ดูเหรอ
เฮ้ยต้น
อันเนี้ยหยิบได้เลยไหม
ไม่ดูเหรอ
ให้พี่ยาแจก
เขาแจกกันอยู่อะ ไม่รู้เรื่องอะไรเลยเหรอ ไปช่วยช่องพี่เอกเร็วๆ ไปเร็ว
นะคะวันนี้พี่ยา เกือบทั้งโกดัง
พี่เอกอย่าเพิ่งไป
เลยนะคะ
มานี่ก่อน
ธนาบุญค่ะ
มานี่ก่อน
พี่ยาใจดี ขอบคุณที่ถูกแล้วนะ
ได้
พี่ต้องนับ
เลยจ้าคนหลังแยกมา
พี่ต้องนับพี่
ธนาบุญค่ะ
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไป
แล้วออกเลยนะจ้าคนหลังได้มาต่อจ้า
พี่ยามาจากมหาชัยขอถ่ายรูปหน่อย
ลูกค้าที่อยู่ในโรงงานใครอยากแจกมาสมทบทุนได้ประกาศ อ้าวตอนนี้ FC เรามา 8,000 บาทเลยนะช่องพี่ญาคนรุม ช่องพี่เอกเท่าไหร่นะพี่เอก
ครับ
แจกไปเท่าไหร่
2,800
2,800 บาท คนไหนที่อยู่ในโรงงานอยากร่วมบุญกับพี่ญาไก่
โอ้
กินขนมจีนไงให้คนเยอะๆหน่อยวันนี้เขาสวย
อ๋อคนสวยต้องให้เยอะๆหน่อย
เยอะๆหน่อย ขาหมูเยอรมัน
ขาหมูเยอรมัน
อันนี้ขาหมูลูกครึ่งพี่ยา
ไหน
ลูกครึ่งครับมันมีไทยกับเยอรมันบอก
ขาเท่าไหร่
อันนี้ไซส์ใหญ่ไซส์นี้280อันนี้250
ขาหมูเยอรมันน่ากินมาก ขา108
108 105แล้วก็มี
108 105
3ขา100
มี3ขา100มี3ขา120
มีหมด25 บาท25 บาท ถูกนะถูกนะ น่ากินอยู่นะ25 บาทเยอะอยู่นะเยอะ
นี่เยอะนี่ดี
นี่เยอะอันนี้ดี ขายอยู่ติดกับไส้กรอกไปต่อ
ว่าขาหมูดูผมก็ค้างอยู่แล้ว
ว่ามันกินผิดกันนะกับร้านนู้นคนละแบบนะ คนไหนชอบแบบนู้นก็ไปซื้อแบบนู้นคนชอบแบบนี้ก็ซื้อแบบนี้นะ ถ้า สมมติว่าร้านนี้มันจะกินแบบโบราณโบราณไงอันนี้กินแบบโบราณโบราณโบราณเนี่ยก็ได้อยู่อร่อย ร้านนี้ผัดไทย ผัดไทยผัดไทย ผัดไทย ผัดไทยอะไรเนี่ย
ผัดไทยโบราณ
ผัดไทยโบราณ อันนี้ผัดไทยก็ดีอยู่
ไปดูทุเรียนดีกว่า
ไปดูทุเรียนเหรอ ทอดมัน
ไม่เลย
ขายหมดไหม
ฝั่งนี้หมดแล้ว
ยังไม่ได้นะทอดมันปลากายมีคนถามหาเมื่อเช้า
ปากกา มันเนี่ย
ร้านนี้ร้อน ยาจัดไป
อันนี้ขนมตาล
ยาถือก่อนไหม
ขนมตาล อร่อยมากร้านนี้ ใครมา
แตกเลย
ใครมาร้านเนี้ยใครมาโรงงานแล้วไม่กินขนมตาลนะถือว่ามาไม่ถึงนะ อร่อยมาก อร่อยมากมาก อร่อยที่สุดที่เคยกินมา
ขนมตาลใช้ของจังหวัดไหน ขนมตาลใช้จังหวัดไหนตาลลูกตาลใช้จังหวัดไหน นี่ลูกตาลเพชรบุรีด้วย
มันมีแบบว่า มันหอมอ่ะ
อืม
มันเหมือนไม่ได้กินแป้งเยอะ
ครับ
อร่อย อร่อยจริง แบ่งกัน อร่อย ไปถ่ายเขาดิ
หลับตาไหม
เหมือนกำลังขึ้นต้นตาลอยู่
ใช
เออ่
แบบนึกภาพ
นึกภาพ
อร่อย
ได้เลยอะ
ตัวเองต้นตาลอยู่มานั้น
มาก
นุ่ม
อร่อยอ่ะติดใบตองก็ต้องกินให้หมด
คุณแม่ขอถ่ายรูปหน่อยครับ
นี่เลยเหรอ
อะไรครับคนนี้เลยพี่ยา
ในถุงครับพี่ยาในถุงนะแจกมาเลยครับ
อ๋อขอขวดได้ไหม
เอาวันนี้เนื้อส้มนะครับเนื้อส้มร่วมทำบุญ นะแจกนะครับเหมือนกันในโกดังวันนี้มีคนแจกของกันนะครับ
ใช่ครับอันนี้
วันนี้วันครูนะ เนื้อส้มแจก50 ขวดครับนี่
หยิบมาเลยหยิบมาเลย
คนละขวดหยิบเลยจ้า ง่ายไปไหนวะ
หยิบเลยครับ
โทษนะครับ
หยิบมาเลยขวดเล็กขวดเล็กคนละขวด เร็วเร็วเร็วหยิบเลยหยิบเลย
เดี๋ยวคนละขวดจ้า
พร้อมแจกฟรีครับพี่ ไปเลย
เดี๋ยว ขอบคุณครับ
รักน้ำส้มเลย
ขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่สวัสดี แจกฟรีครับ50 ขวดครับผม ครับอันนี้เนื้อส้มนะครับเนื้อส้มนะครับแจกฟรีนะครับน้ำส้มครับนี่ครับ แจกฟรีครับวันนี้มีคนแจกฟรีครับนี่ครับโอ้ครับเนื้อส้มนะครับของคุณต้นนะครับ วันนี้อนุโมทนาบุญกับทุกท่านเลยที่ร่วมกันมาช่วยกันครับวันนี้มาแล้วสร้างความดีในโกดังพี่ญาคนรุมกันนะครับ
พอไหมพอไหม
ยังเหลือยังเหลือไม่เอา
ขอบคุณครับ
มีร้านไหนจะโปรย
มีร้านไหนไหมมีร้านไหนจะจัดโปรอีกไหม
จะจัดโปรยไหม มีร้านไหนอยากจัด
แจกฟรีจะแจกฟรี50 ขวด
หมดแล้ว
หมดแล้ว ไปร้านต่อไปได้เลยครับ
ครับ
วันนี้ไลฟ์อยู่ปกติ